เกิดของพ่อค่ะใช่ครับผมคิดกับน้องว่านี่มีอาจารย์อนุญาตไหมครับจะคิดทำงานทำงานทำบุญวันเกิดของอาจารย์ขึ้นที่เนี่ยและจะเชิญบรรดาศิษย์เก่าของอาจารย์ทั้งหลาย มารวมทำบุญกันด้วยอาจารย์จะอนุมัติไหม ไอ้เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องกตัญญูกตเวทีของพวกสู้ตามใจลูกกูไม่หวา สู้ทำกับกูไม่หวาเลยแต่ว่าทำแล้วสู้ต้องกลมเกลียวช่วยเหลือกันเรียบร้อยอาจารย์นี่คิดกันหลายวันแล้วพวกเราว่าถ้าอาจารย์อนุญาตให้ทำงานนี้เหลือลุกจัง นี่เราแบ่งเป็นแผนกอาจารย์บอกจะไปเย้ยลึกก็คือเลยไอ้เย้ยเท้าค้ำเท้านี่เลยคิดว่าขนาดควายไม่ต้องแทงอาจารย์แล้วอาจารย์ปิ้งเครื่องเลยปิ้งต่างตัว ปิ้งต่างตัวเลยมั่วไม้ไผ่ได้มาทำไม้ตายเมืองไม่ต้องครับจัดการ จิ้มเครื่องโปตับด้านล่างควายเลยช่วยขอบยิกล้นดำนอกท้อง ทุกตรงไหนก็กินไปตรงนั้นเลยใครน่าได้กินบ่วงต้มควายซื้อตัวนำจิ้มหยิกลวงนอกท้องขวาผ้า ร้อยเกินอาจารย์อย่าร่มกวนกับลีอ่าน่าอาจารย์ขวาผ้านั่งดูราสั่งมาเล่นขวาผ้าติดต่อไปไหนพวงเหลืองมอครับ รับนั่งดีๆเพลงดูราดีๆดนตรีไฟโรอ่านเอาลุงซิ่งแหลมเป็ดมาเล่นเลยเนี่ยลุงซิ่งแหลมเป็ด ไอ้บ้าลุงสิงแหลมเพชรเพราะว่าเพชรลุงสิงแหลมนี่โอ้ยเป็นการุณเหมือนกันเหรอโนว่าการุณแต่กู แล้วมากความมันไอ้เอิญจัดทุกอย่างเลยให้ครบไม่ขาดไม่ตรวจไอ้ตุ้มในฮะมีครบการล่อกันมาเล่นอ่านเราข้องของเขาอีกรุ่นจะเป็นเลวเราต้องฟื้นฟูกันอ่านอาจารย์บอกจัดไอ้นุกกับ แล้วสิ่งที่ไอ้เมืองขาดไม่ได้นึ่งคือจำบา ไอ้มึงเงินชอบแต่จำบาสิ่งเดียว ร้อยกว่าบ้า ในหลักไหมไงแม่จานมาก่อยได้ป้าจำบากู เหลือร้อยเลยบักเรียตู้ตีรอบบ้านรอบบ้านจะไปตาย เราไม่เห็นว่าอุ่นแหล่ร้อยกว่าบ้า ชอบแต่เรื่องนั้นเลยมึงตามใจดูเลยโลกช่วยจัดแบบไรก็ได้นะแต่ย้ายมันเกินไปคนเราแต่เกินพอดีทำไรมันไม่ดีเลยโลก เมื่อพ่ออนุญาตอีกสามวันต่อไปข้างหน้านี่แหละครับคุณพ่องานก็พ่อจะถึงอ่าดีเลยโลกอ๋อ ลูกใครเดินมาละโลกใครเหรอคะอ๋อไม่รู้ไม่รู้ใครเดินมาโอ้โอ้จ้าพุทโธนึกว่าใคร ใครย้ายถีเตียเมืองใครอะครับ ดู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 นึกว่าใครตัวกว่ายิ่งแม่เอ้ยกว่ายิ่งอมราเทวีจ้าพุทโธสิบกว่าปีแล้วไม่เคยพบกับกว่ายิ่งไม่รู้มาร้อยวันนี้แม่เอ้ยนานหลายปีไม่ชวนโตเต็มเศร้าเลยกว่ายิ่งอ่าข้อข้อเชิญอ่ากว่ายิ่งเสด็จมาทางนี้พะยาค่ะนี่และบ้านท่านราชครูเมโทเชิญพะยาค่ะเชิญกว่ายิ่งที่เคารพเสด็จทางนี้พะยาค่ะ ตอนเด็กฟังสารท่านราชครู ขอฟังงานครับอาจารย์ อาจารย์ ยกมือไหว้ในสัญญาจากครูและหมูปลาไฟ ไล่วันนาที่หาโอกาส ที่น่าจะขันลอย แต่โอกาสที่ไหนมันไม่มี ได้วันนี้จึงรีบมา สวัสดีนะครับท่านราชครู อืมสวัสดี นี่ขวายิ่งเสด็จมาอาต้อยบ้านของข้าพเจ้าไม่ทราบปะยาค่ะถวายบังคมไปครับพ่อหญิงมาทำไมไม่ทราบ ท่านราชครูขามาเยี่ยมค่ะ เพราะท่านเคยสั่งตั้งแต่ท่านออกจากราชวังของเสด็จพ่อว่าหญิงมีโอกาสได้มาเยี่ยมท่านบ้าง เนื่องจากเนื่องจากว่าท่านจะมีอะไรเล่ากับหญิงบ้างก็วันนี้หญิงมาก็เพื่ออยากจะทราบสิคะ ว่า ท่านราชครูจะมีอะไรกับหญิงบ้าง แล้วยิ่งออกมาได้อย่างไรล่ะยิ่งไอ้แฟนความมันรู้หรือเปล่าว่ายิ่งออกมาบ้านของท่านราชครู ก็ไม่ได้รู้ค่ะหญิงหนีมาค่ะ อ๋อนี่ไอ้แฟนความมาค่ะหากบอกมันคงไม่ให้มาเพราะหญิงอยู่ในพระราชวังไม่ยังอยู่ไม่ยังนกในกรงขังก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยมันบังคับให้หญิงอยู่ตั้งแต่ในวังเท่านั้น ไม่เชื่อถามหนูนุ้ยดูสิคะจริงไงครับมันบังคับมายิ่งมันยังนกในกรงขังครับ มาไปน้อยเลยครับนี่พวกเรานี่มานี่ครับแต่ได้มาบ้านต้น ตันครูตันครู เพราะว่าตันราชครูนี่ตันครู โอ้จ้าพุทโธ แล้วใช้ก็ยิ่งต้องอุตส่าห์พยายามมาละยิ่งเพราะหญิงน่ะเป็นห่วงท่านราชครูมากค่ะเพราะท่านเคยสั่งหญิงว่ามีอะไรแล้วท่านราชครูจะเล่าให้หญิงฟังหญิงอยากจะมาทราบเหลือเกินค่ะว่าท่านจะมีอะไรบ้าง คือไม่ความมาเรื่องราวทั้งหมดที่ท่านราชครูพูดไว้วันก่อนนั้น ก็ไม่มีไรเลยยิ่งคือท่านราชครูต้องการจะบอกยิ่งแต่ตอนนั้นยิ่งอย่างเล็กและลายเดียงซ่าท่านราชครูก็ไม่กล้าบอกและอย่างว่าในราชวังนี้ท่านราชครูไม่อยากพูดเลย <coughs> ก็เลยวันที่ลาออกจากราชการท่านราชครูสั่งให้ยิ่งมาพบก็เพื่อต้องการจะบอกเรื่องราวอ่าเกี่ยวกับประวัติของยิ่งให้ทราบบางอย่าง เรื่องอะไรล่ะคะก็เรื่องระหว่างในบัลลังก์ของยิ่งนี่แหละยิ่ง เรื่องเป็นยังไงเหรอคะ <coughs> เรื่องพันเพื่อครับผมกระเทียมมาฟังครับอะไรเรื่องพันเพื่อครับท่านราชครูลงมือประทับประทับนะครับเพราะว่าอีขึ้นพรหมาทั้งนี้ก่อน <coughs> ไม่ใช่เทตีลอยเทเงอใครขึ้นพรหมาจะลูกค้า อ๋อไม่รู้ผมแต่เราพูดถึงว่าขึ้นพรหมาเช่นเลย อ่านชอบอ่านนาปโรกูแล้วหนูนี่ พอ จัดการว่าพระท่านกกูเดินพรหมา จะโลกา ทิปติสหัมบดี สหัมบดี ว่าก็ไม่โตกอย่าปลำ แล้วท่านจะมีอะไรเหรอคะอ่านี่ว่ายิ่ง ไม่ความมาเรื่องเล่าทางมดท่านราชครูจะเล่าให้ฟัง คือเมื่อตอนแรกนั้นท่านราชครู ได้เป็นมหาดเหล็ก ทำหาดอยู่ใกล้ชิดองค์พระราชาผู้เป็นพระบิดายิ่งท่านราชครูรู้ดีทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องภายในประเทศชาติอ่า ข้านี้ไม่ความว่าประวัติของยิ่งนั้น คือยิ่งนี้ยังไม่ได้รู้เลยว่ายิ่งนี้ไม่ได้เกิดมาคนเดียว ฮะ หญิงไม่ได้เกิดมาคนเดียวหรือคะท่านราชครูใช่ และหญิงเกิดมากี่คนที่รวมทองกับยิ่งนั้นสองคนเกิดพร้อมกัน คือยิ่งนี่เป็นลูกขว้าแควดของกษัตริย์นราธิป อ๋อหญิงขวาแควดใช่ และอีกคนนึงเป็นผีสาวของยิ่งถึงเกิดก่อนยิ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วยิ่งคลอดติดตามมาทีหลังอ่าพระนางปรีบุพภาเป็นผู้คลอด อ๋อ แล้วทำไมที่พี่สาวของหญิงนะไม่มีพี่นางหญิงไปไหนอ่าเดี๋ยวท่านราชครูจะเล่าให้ฟัง การนี้มัดมาสองคนคว้าแควดแล้ว <coughs> ประมาณอายุของยิ่งและพี่นางของยิ่งได้หนึ่งปีเพราะเกิดพร้อมกัน ปรากฏว่าบังเกิด เหตุการณ์กันยังไม่เคยขาดควันตอนนั้นราชครูยังอยู่ในวังราชครูรู้ดี คือนางนมที่พายิ่งไปเลี้ยงนั่นแหละ จัดการป้อนข้าวอาบน้ำมายิ่งเรียบร้อยแล้วกับผู้เปรไว้ ผู้เปรเคียงกันเลยกับพี่นางของยิ่ง เสร็จแล้วปรากฏว่าเมื่อตอนเย็นมานางนมกลับมา นางนมมาจัดการผู้เปรยิ่งให้นอนแล้วก็ยังว่า อ่าเขากลับไปธุรกิจเสร็จแล้วมากลับมาปรากฏว่าพี่นางยิ่งสูญได้แล้ว อ๋อ พี่นางก็ยิงศูนย์ซะเลยใช่สูญซะเลย โธ่พี่นางค่ะ ยังไม่ได้รู้จริงๆหรอกค่ะ ก็เมื่อพี่นางยิ่งสูญเสีย การนี้พ้นที่สุดพระราชาและสมเด็จพระนางโศกเศร้าโศกาดุลเป็นอันมาก การนี้ไอ้เส้นหน้ามดีแสนควานั้นแล้วมันกราบทูลต่อพระราชาว่า สมควรที่พระราชาจะออกติดตามพี่นางยิ่งไป ก็เลยพระราชาได้จัดการ อ่านำไอ้แสนควาเป็นองครักษ์ติดตามพี่นางยิ่งไป แต่ไปได้เพียงสามวันเท่านั้น เสร็จแล้วไอ้แสนความันกลับมาแต่การกลับของมันน่าเสียใจยิ่งเออน่าเสียใจยังไงเหรอคะต้องนำศพพ่อยิ่งมาด้วยฮะ นำศพพ่อมาด้วย พ่อเป็นอะไรไปเหรอคะ ไม่ความหมายแทนความอะไรอันได้พระนางว่า พ่อของยิ่งเกิดช้างโคลงในป่าทำลายสิ้นชีวิต อ่าน แล้วพ่อไปกับใครล่ะคะการไปตามพี่นางนั้นไปกับไอ้แสนควาไปสองคนเท่านั้นไอ้แสนความันบอกมันไม่มีทางช่วยเหลือ <coughs> การนี้เสร็จแล้วสมเด็จพระนางเหมือนศพพระราชา พระนางก็เกิดพระยาพระวายโยพิการ สิ้นพระชนเลยและยิ่งแม่ก็ต้องตายตามพ่อไปด้วยใช่ตอนนั้นยิ่งอายุหนึ่งขวบ โธ่พ่อแม่ค่ะ ยังไม่ได้รู้เลยค่ะว่าท่านสวรรคตอย่างนี้ ยิ่งเข้าใจแต่เพียงว่าสวรรคตเท่านั้นใช่เพราะตอนนั้นยิ่งยังไม่รู้เดียงสา แล้วใครละบอกยิ่งว่าอ่าพระราชาสวรรคตไอ้แสนควาเป็นคนบอกค่ะใช่ไอ้แสนควาแล้วต้องคนบอกอ่า การนี้นั่นละการนี้ ข้าพเจ้านี่เลยยิ่งเออไม่ยอมเชื่อการที่ไอ้แสนความอะไรอันได้พระนางเลยข้าพเจ้าตั้งข้อสงสัยกลัวแต่ว่าพระราชาไม่ใช่ช้างโคลงเป็นผู้ทำลาย ตามที่ข้าพเจ้าเข้าใจว่าคงเป็นไอ้แสนควา มันทำลายแล้วมันผิดเสียนี่แหละเรื่องราวมัน การนี้เสร็จแล้ว ข้าพเจ้าตามใจแสนฟ้าพูดได้ทำไรข้าพเจ้าไม่ยอมเชื่อเลย การนี้พ้นที่สุดเมื่อข้าพเจ้าไม่เชื่อมันมันถือว่าจะเลี้ยงข้าพเจ้าให้ก็ไม่ได้พ้นก็เลยมาหน้าทางกลั่นแกล้งให้ข้าพเจ้าออกจากราชการมาอยู่บรรทัดสมิงเรื่องมันเป็นเท่านี้เลยยิ่ง แล้วท่านราชครูขาท่านราชครูรู้หรือเปล่าว่าพี่นางของหญิงน่ะชื่ออะไรเหรอคะตอนก่อนที่จะสูญน่ะก่อนที่จะสูญไปพระราชาได้ตั้งชื่อเรียบร้อยพี่นางของยิ่งชื่ออโนชายิ่งชื่ออมราเทวี อ๋อชื่ออโนชาเหรอคะใช่ ขอบคุณมากท่านราชครูที่มาเล่าให้ฉันฟัง การนี้หมายความว่าเมื่อท่านราชครูออกมาจากเมืองแล้ว <coughs> ท่านราชครูไม่เคยได้กลับเข้าไปในพระราชวังเลยเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไรท่านราชครูก็ไม่ทราบ ระยะนี้ท่านราชครูขายแสนคว้าน่ะมันเป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียวแม้แต่หญิงก็มันบังคับว่ายังอยู่ในกรงขังยาพุทโธน่าสงสารยิ่งเออข้าพเจ้าก็ช่วยเหลือยิ่งไรไม่ได้เพียงแต่เล่าเหตุการณ์ในความเท่านั้นยิ่งอีคิดและเข้าใจว่าพรื้กับเรื่องของยิ่ง ออกแต่อย่างนั้นพอกับแม่นะท่านราชครูนะ ไอ้แสนกว่าเป็นคนฆ่า ไอ้นั่นไม่แน่นอนเพราะเราไม่มีหลักฐาน พี่นางที่จากพระพารา ก็คงคงเป็นไอ้แสนกว่าคนนี้ วางแผนการหลักปีนางไปทิ้งไว้กลางสองปี แล้วลาดไม่ดูดีไปค่าจนมารดาตายตามไป ผลสุดท้ายมันบริหารการพารา บังคับข้าไม่ปราศจากไปไหน มายิ่งคิดคิดขึ้นหาหน้ากลุ้มใจ เพราะน่าเลยไม่เคยรู้ ใครไม่บอกรู้เลย ว่าพ่อและแม่ของหนูตายอย่างไร เมื่อทราบข้าในหัวใจ เศร้าหรือใจนักยานะ นึกถึงแม่ที่ตายใจยิ่งไม่บายเลยนะสามใจนางลงลง น้ำตาจะออกลง ตามและยา เวรกรรมชาติไหนก็ไม่รู้ก็จะจะรู้ จ้าพุทโธ น่าสงสารจริงไอ้แต่เงเราก็ไม่รู้ความจริง นี่เพิ่งรู้ความจริงกับตำราจากครูเนี่ยจ้าพุทโธ ถ้าพันนั้นต้องใช้เป็นแป้งการในแท่นกว่า หลักปีนางกว่ายิ่งไปตุ่มแล้วล้อในเวลาจ้าตามเด็ดแหละมันฆ่าตายแล้วพนางได้ตายตามไปกันเด็กเออแหน่แหน่แล้วถ้าพันนั้น โอ้ เราโมโหไอ้หนุ่มนุ้ยก็นี่ อย่าร้องให้หนุ่นเสียน้ำตาเปล่าๆเหยียดแหมม มันทำเราเพื่อเราทำมันนั่นกว่าผ้า ไอ้เทงคนสมัครเออ คอยเพิ่นเดินหน้านี่ควร รับรองแล้วตามลั่งกันลิบๆแล้ว หนึ่งไว้เดินหน้าเอง อย่าร้องเลยยิ่งเออไม่ทีทำพรื้อ แต่เรื่องเล่าที่เราคิดแต่ว่าน่าจะเป็นเช่นนี้แต่ว่าเราก็ไม่มีหลักฐานยิ่งคอยเล่คอยปล่อยเลยยิ่ง แน่นอนแล้วล่ะค่ะต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะนับตั้งแต่ไม่มีเสด็จพ่อมาหญิงจำได้ มันบริหารประเทศชาติราชครูรู้หรือเปล่าว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนเดือดร้อนกันทุกมุมประเทศ มันไม่เคยคิดสงสารในประชาชนของเราเลย ใช่ถ้าปนันกามามปราบปรามมันเชื่อมั่งมันไม่รู้เรื่องเลยกับมันใช้อำนาจบาดใจแต่เพียงผู้เดียวอ่าถ้าปนันกาเรียกว่า อาตมาอาข้าพเจ้าก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้กันนี้ก็ยิ่งกลับไปเธอยิ่งมานั่งนานๆไม่ได้ อ่าเดี๋ยวอ่ามันจะตามมากันนี่ลำบากไปแต่ยิ่งถ้ามีไรส่งข้าวถึงราชครูด้วยมันทำอันตรายได้ยิ่งราชครูยินดีช่วยเหลือ แต่ในยานี้เลยมันไปก่อนแล้วก็ไอ้ยิ่งเชื่อไปเลยด้วยว่าจะเป็นแผนการมันจริงหรือไม่แต่เรามันเข้าใจว่าเช่นนี้ ถ้าอย่างนั้นท่านลาฉันลาราชครูไปก่อนละคะอ่าไปเลยยิ่งข้าลาแล้วไปหนุ่ย ลาก่อนละค่ะ ทุกคนนะคะไปหนุ่ย อ่าผมลาก่อนกับท่านราชครูครับ อ่าไปเลยนายหนุ่ยลาก่อนกับท่านราชครูครับอ่าไปเลยนายเทง แต่ว่าอย่าลืมนะวันหน้าอาจารย์ต้องมากันนะหมดวัน โอ้อ่านเลยเรา อ่านเลยอ่ะทำบุญวันเกิดอาจารย์นุกจังอย่างสามวันแล้วนี่ บ้าจะเอากันนี่ เออ เล่นโปกันมา เรื่องพ่อเรื่องพายเรื่องการพนันเปิดคาสิโนเลย นั่นเออ โอ้ยยะ ในอันแกงเลยวะอ๋อควายเป็นแล้ว แกงเลยนั่นคือปุ่มปลา ว่าป้ามึงเอาเนี่ยดำหมอยสักอันเนาะไอ้อุ้ม ก็ทำยาปังดิ ว่าทำยาปังนะเออ แล้วน้องมีไรมั้ง มีไรมีตุกย่างจำพวกหมอระครับอย่างตุกประเภทเลย นั่งตะลุงมโนราลีเก้เพลงบอก ดนตรี นั่นเอออย่างตุกสิ่งเลยทำใจได้ ตุกย่างเลย กันนี่สิ่งที่สุดยอดจำบา ไอ้นั่นเลยเขาว่าใจกว่าว่า มึงเป็นเจ้าบ้านเองนะเออเจ้าบ้านเอง จำบาเล่นถูกมุมบ้านเลย ชอดร้อยว่าเลือกไก่ข้าวอะไรข้าวข้าวนะ ข้าวข้าวข้าวอะไรก็ตามใจมันแล้วก็มันกลุกแปลงงั้นก็เลยข้าวไว้เหมือนกันเป็นอย่าไปเจ้าที่เลยเรื่องนั้นเออก็แต่ไว้ อ่าไอ้แต่ละเจ้าพอได้สักนิด แต่ผันนั้นมันไล่เจ้าอยู่มากันหลังเจ้ามันก็ไปไม่รอดแต่หลังเจ้าข้อมันปัก ที่นี่แรกเป็นเจ้า ร้อยเขาว่าช่วยถ้าพันนั้นกูมากันป่าป้ายังสามวันนะเออสามวันแต่ว่ามีได้มาช่วยมั่งนะนั่นเรายาปรับอิง ได้มาแล้วน้ำมันวากเนียงตรงเนียงเออไอ้นั่นเลยร้อยกินว่าให้เมาเนี่ย เขาเลยจะบานนุกป่าป้าเขาว่าตึงมือแม่อย่างเงี้ยคำดีเอ้ยคำดีเอ้ยร้อยก็ถามหมดเราเออร้อยกันเลย ไอ้เตียงจอบนักหน้ากับเรื่องพันนั้น ถ้าพันนั้นปริงบอกไม่ต้องรับคอยกลัวเองเลยอัน มึงเออ รับรองชมไม่ยอดเลยอ่าเออถ้าพันนั้นร้อยป่าป้าว่าปริงบอก นานเลยอย่านานเลย แล้วป้าทับยาวมันรักวงแล้วรำกันได้ร้อยทับยาว นั่นเออรำกันได้นุกอากาศแล้วรำเป็นลากูทับยาวอ่ะ ร้อยดึงกรุบดึงกรุบดึงกรุบมาแล้วเว้ยมาแล้วว่า โอ้ร้อยจริงไอ้มือนี่เว้ยโอ้เออร้อยแล้วมาแต่ของเขาของเราไม่มา มาแล้วเว้ยมาแล้วว่ามาแต่ของเขาของเราไม่มา ลูกเขยไม่มาไม่ไหวพี่เลยนักอุ้ยตาย ร้อยกว่าป้า <laughs> เลยรำตับยาวเลยนกไอ้หนุ่นเนื้อเลือด นับจอในอย่างดีเลยโอ้ หมูน้อยๆเลยรอกันแล้ว อ่าไปกันตาฐานเลี้ยวขวายิ่งอีกคอยครับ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 ที่ท่านอยู่กับไอ้ถิงไม่ได้ไปไหนผมลาก่อนครับเดี๋ยวร้อยแล้ววันจัดการเนาะ อาจารย์ลาก่อนครับแต่ว่าอย่าลืมมันลงจำบารับมันนะเรียบร้อยเออ ไอ้มือนี้ยับจอบมากันกายปรีกันหน่อย ผมลาอาจารย์ก่อนครับ ไปน้อยหลายเมืองไปเที่ยวรับมอรับกับผมที่รอนใจเพราะกรรมการมอรับผมเองครับ นี่ยังไม่ได้จำบาที่กันเนี่ยไอ้อื่นมันอย่างชัวร์นี่ ลำแต่จำบาตอนนั้น ไอ้นั่งดูด้านระบายไม่แปลกเลยไอ้นี่ก็จำบาเลยติดต่อยาก ไปตาครับครับครับพอตะกี้วงอาจารย์ตามใจมึงเลย แม่ได้กี่รุ่งดีไทย อย่างนอนตรงห้ารุ่ง เอาไว้จำพวกเต่าไทยสักรุ่ง ก็นี่ไอ้อ่าปุ่มคองมาสักรุ่ง ไอ้น้องนั่นก็กีบกวางมั่งสักรุ่ง ไอ้น้องนั่นก็อ่าจำพวกอ่าไปตา ลำอูบาแต่เหลือกันนะ อาจารย์ขาเชิญพัก คุณพ่อขาเชิญพักผ่อนเลยค่ะอ่าเรียบร้อยลูก ยอแสงว่าไงครับ เรื่องงานของเราเนี่ยยังไงบกพร่องนะไม่บกพร่องเลยครับ เรื่องของครั้งนี้นะมาลีนีกับยอแสง ความจัดแจงนิหารทำบุญให้พออุ่นใจ จะเชิญแขกเรือเนื้อตาย ให้มาในวันนั้น แล้วคงจะเบิกบานในอุรา พี่น้องหน้าผ้าสุขใจ ยังคว้าวันเวลาอยู่ข้างไว้จะตั้งไว้ในเรือนบ้านพัชรา โอยานะพัชราจะตั้งไว้ในเรือนบ้าน หมดเวลา ฟ้าหญิงอมราเทวี กลับสู่พระราชวัง ระยะที่เดินทางกลับหน้าตาฟ้าหญิงเศร้าสลดเป็นอันมากครุ่นคิดต่างๆนานาว่า พี่นางคนที่ชื่ออโนชา ซึ่งเป็นพี่นางของเธอที่เกิดมาพร้อมกันนั้น จะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือสิ้นชีวิตซะแล้วหรืออย่างไร สาบสูญไปด้วยเพราะสาเหตุอะไร แต่เธอจะต้องครุ่นคิดเข้าใจว่า คงจะเป็นแผนการแสนฟ้าและพ่อแม่ของเราที่สิ้นพระชนไปนั้นคงเป็นเพราะนายแสนฟ้าผู้นี้แน่ เพราะนับตั้งแต่ไม่มีพระบิดามารดาเหตุการณ์บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงอย่างเราไม่คาดฝัน แต่เราจะเอาหลักฐานจากไหนมาได้ ที่จะรู้ว่าไอ้แสนฟ้าไอ้แสนฟ้าเป็นผู้กระทำจริงๆ รอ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  รอรอรอ ทานที่บ้านเขาตาตำหนักทอง เราจะย้อนกล่าวไปถึงคันชิตอีกครั้งหนึ่ง ช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่เขาได้มาศึกษาวิชาความรู้อยู่กับท่านตาตำหนักทองที่นี่ รู้สึกว่าเขากับอโนชาสนิทสนมกันเป็นอันมาก จนก็เกิดรักอโนชาอย่างถอนตัวไม่ขึ้น แต่ผู้หญิงอย่างอโนชานี่แปลก ไม่ว่าคันชิตจะวิงวอนขอความรักกับหล่อนสักกี่ครั้ง หล่อนไม่เคยตอบ หรือแสดงอาการออกมาว่าเขาจะตกลงกับคันชิตเลยเรื่องนี้จึงทำให้คันชิตจะต้องกลุ้มใจมาก แล้วเมื่อเราคิดถึงน้องอโนชา และทองเออมันน่าสนใจ แล้วผู้หญิงอะไรจะเมื่ออโนชา เราเกิดมาไม่เคยพบเลย พอคือชีวะกับผู้ชายที่ทำให้สนใจ ทำไมน้องประไทยน้องเป็นแบบนี้ และแกไว้ตัวเรา คิดแล้วจีนักหนาเยอะ ทำไมนี่น้ำใจกลางความใจ ไม่สนใจเลยจิต คงมุดวิทย์ในดวงใจ จะพาวิ่งบอลสักเท่าไรหรือไม่รู้ แต่ใจหน้าต้องลงมา คิดถึงในอโนชาทองหน้ามันน้ำตาจะไหล ทองครับครับ ผู้หญิงอย่างน้องอโนชานี่แปลกมาก แปลกเปลือครับ รู้สึกว่าเขาไม่สนใจกับเราเลยนี่ เรื่องดีนะดีกัน ไปไหนไปกัน พูดจาอะไรในเรื่องด้านการงาน เขาได้ยอมรับและยินดีที่จะคุยกันทุกวัน แต่ในเมื่อพูดถึงเรื่องด้านความรัก เขาไม่เคยแสดงท่าทีกิริยาเรารู้เลยว่า เขาน่ารักเรา ทั้งๆที่เรารายงานความจริงกับเขาอยู่แล้วว่าเรารักเขา รักยังถอนตัวไม่ขึ้น ทุกวันที่ผมจะต้องวิงวอนน้องโนชา แต่แล้วอโนชาน่ะ เขาไม่เคยที่จะพูดดีกับเราเลยนี่ แปลกจานเหมือนกันทางปั้นเปลือยแก ความจริงน้องโนชาแกก็เต็มเช้า เร็วกาเด็กเช้ารุ่นนั้นถ้าพูดถึงด้านความรัก ก็พูดพูดถึงรุ่นสิบเจ็ดสิบแปดมันก็ต้องมีอารมณ์รุนแรง แต่แล้วผู้ชายไปสักกิจสักเท่าใดแกก็รู้สึกว่าไม่ กระตุกขึ้นเลยเรื่องความรัก มันแปลกกันแต่ ไม่ใช่มันคิดไม่เป็นแต่ไปคิดว่าตีนแต่ไม่รู้จึก ลองเข้าข้างก็ลองไอ้ท่าน อันนี้คิดปลายมูกปลายแรกก็มั่ง คิดตุ่งน้อยปลายมูกได้เรา ให้เราเล่และตุ่งน้อยแค่ว่านี่นี่ก็เราก็จ้าคิดจ้าแรกก็แจกับน้ำลายไม่เปลือกมา อู้บ้าอยู่ไหนเรื่อง มันคิดไม่เป็นแต่ถ้ากูคิดเองแต่ป่านนี้ในล้างมือกันแล้วเอ้ย มันโม้ใจน้องกันจิตเราอะ โอ้ยังไงอะผมไม่รู้จะมีวิธียังไงซะแล้วจะพูดจาแต่เท่าไรโนชาก็ไม่ตกลงรักเลยนี่ ผมบอกตรงๆว่าผมรักเธอผมอยากได้เธอมาเป็นยอดชีวิตแล้วผมพูดยังไงอีกอะเราสารภาพอย่างนี้แล้ว ไม่ใจบอกว่าน้องเออปีรักน้องแล้วมันนี่ตกลงนี่แหละโมยิ่ง เต็มที่แล้วนินตวมเรานินตวม เรียกเพื่อนนินตวม แล้วจะทำยังไงไหนคุณลองแนะนำวิธีการให้บ้างสิ ต้อยทางนี้ต้องปรมาจารย์นี่ข้าไปซ่อน